สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เล่าหลอน เรื่องราวของวิญญาณ ความหลอน ความเฮี้ยน เสน่ห์ยาแฝดคุณไสยที่เราต่างสัมผัสได้ ตอน หงส์ร่อน มังกรรำ เล่ห์คุณไสยเสน่ห์ยาแฝด เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของพี่สาวที่รู้จักคนหนึ่ง พี่แกชื่อพี่ตุ๊กตา ปกติผมจะเรียกแกว่าพี่ตา พี่ตามีรูปร่างหน้าตาที่ดี และมีสามีที่หล่อเหลาชื่อพี่พล ทั้งสองทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ทางภาคตะวันออก การงานที่ดี สามีที่ดี เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้ดวงชะตาของพี่ตาพลิกผันเกือบเอาชีวิตไม่รอด วันหนึ่งที่พี่ตาเดินทางไปทำงานด้วยรถส่วนตัว พี่พลป่วยจึงลาอยู่บ้าน ระยะทางที่ห่างจากที่ทำงานประมาณ10 กิโลเมตร ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พี่ตาประสบอุบัติเหตุรถ10 ล้อตัดหน้าจนต้องหักลงข้างทางชนเสาไฟฟ้า พี่ตานอนรักษาอาการอยู่เป็นอาทิตย์ที่โรงพยาบาล จากนั้นก็ลาพักฟื้นเป็นเดือนจึงกลับไปทำงานได้ แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะการที่รถชนหัวกระแทกทำให้ประสาทบางส่วนของพี่ตาเสียหาย บางครั้งก็มีอาการปวดหัว และเป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์ของพี่ตาเลย ไม่ใช่มันทรมาน แต่ทุกครั้งที่ปวดหัวพี่ตาจะได้ยินเห็นหรือรับรู้อะไรบางอย่างแบบควบคุมไม่ได้ อะไรพวกนั้นมันไม่น่าอภิรมย์เลย หมอให้เหตุผลว่ามันเป็นภาพหลอนเท่านั้น พี่ตาก็เข้ารับการรักษาและบำบัด แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น ถึงกระนั้นพี่ตาก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงานของเธอเลย เหตุการณ์ดำเนินอย่างนี้เรื่อยมา นานเข้าพี่ตาก็เข้าวัดนั่งสมาธิ ตามที่หมอบอกว่าจะช่วยได้อีกทาง เพราะเป็นการสงบจิตใจ ทำให้อาการปวดหัวเริ่มหายไปบวกกับยาของหมอด้วย แต่การรับรู้สิ่งต่างๆมันกลับชัดขึ้นไม่ใช่วูบวาบอีกต่อไปแล้ว มาถึงตอนนี้พี่ตารู้แล้วว่าสิ่งที่พี่แกเห็นก็คือวิญญาณ แต่ผีพวกนั้นไม่ได้ทำอันตรายอะไรพี่ตาเลย คงเป็นโชคดีที่พี่ตาเจอแต่วิญญาณที่ไม่ได้ร้ายกาจ ถึงจะกลัวและกลัวมากบางครั้ง เพราะวิญญาณบางตนก็ไม่ปกติเอาซะเลย แต่ถ้าพี่แกเห็นแกก็จะไปทำบุญให้ และสิ่งที่แปลกก็คือวิญญาณทุกตนที่เห็น ก็มาให้เห็นตนละครั้งเท่านั้น ทำบุญให้แล้วก็ไม่มาอีก2 ปีผ่านไปที่เป็นคนเห็นผี พี่พลเข้าใจว่าเมียแกเข้าวัดนั่งสมาธิเพราะเป็นการบำบัดตามหมอบอก และแกบอกพี่พลว่าเป็นการสร้างบุญด้วยเพราะเกิดอุบัติเหตุจึงกลัว คงเป็นความเคยชินนานเข้าความกลัวนั้นก็ลดลง และวิญญาณก็ไม่ได้มาทุกวันซะหน่อย ชีวิตอันมีความสุขเริ่มกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับญาณทิพย์ที่ไม่รู้ว่าใครประทานมาให้ จนมีเรื่องที่ต้องใช้ผลบุญที่สั่งสมมาในที่สุด โรงแรมที่พี่ตาและพี่พลทำงานอยู่มีพนักงานเข้ามาใหม่หลายคน เรื่องมันจึงเริ่มจากตรงนี้ ความหล่อของพี่พลที่แม้แต่ผมยังหันมอง พวกสาวๆก็หมายปองเช่นกัน เมื่อมีพนักงานใหม่เข้ามาพี่พลก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของพนักงานพวกนั้นด้วย จนวันหนึ่งพี่พลได้ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนที่บาร์ จนเช้าแกถึงกลับบ้านเพราะเป็นวันหยุด เมื่อพี่พลเดินสวนกับพี่ตาเพราะพี่ตาจะไปทำงาน พี่พลก็กลับมาพอดี พี่ตาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะบอกไว้แล้ว แต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือกลิ่นสาบรุนแรงที่โชยเข้ามาให้พี่ตาได้กลิ่น แต่พริบตาเดียวกลิ่นนั้นก็หายไปแล้ว พี่พลบอกว่าไปนอนก่อนนะขับรถดีๆล่ะ และเดินขึ้นบ้านไป แต่ความฉงนหรือความสงสัยของพี่ตาจึงเริ่มต้นขึ้น เมื่อหางตาได้เห็นกลุ่มควันสีดำลอยตามพี่พลไป แต่ก็เช่นเคยแค่พริบตาเดียวก็หายไป พี่ตาคิดว่าคงตาฝาด และพี่ตาคิดว่าถ้าเป็นผีก็คงชัดกว่านี้เพราะตลอดเวลาที่เห็นผีก็คมชัดแบบ 4K ตลอด พี่พลในระยะเวลาหลังก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป ปกติพี่ทั้งสองจะเอารถไปคนละคันเพราะเวลาเข้ากะไม่ตรงกัน แต่หลังๆพี่พลก็เอารถไปเองทุกวัน พี่ตากับพี่พลไม่ค่อยได้กินข้าวด้วยกันเลยช่วงนี้ จนทุกคนในโรงแรมถามพี่ตาว่าทะเลาะกันหรือเปล่า พี่ตาก็งงว่าพี่พลเป็นอะไร อาการมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์ที่เคยเย็นก็ร้อนขึ้นเมื่ออยู่กับพี่ตา พี่ตาเข้าใกล้พี่พลไม่ได้เลยเพราะพี่พลหงุดหงิดตลอดจนสังเกตได้ จนกระทั่งพี่ตาเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจนขึ้น เมื่อมีอะไรบางอย่างลอยวนรอบๆพี่พลตลอดเวลา กลิ่นสาบก็ชัดเจนจนเข้าใกล้ไม่ได้ แต่พี่ตาก็ทำเป็นไม่เห็น แน่ชัดแล้วว่าไม่ปกติ เพียงแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร เพราะเธอเป็นคนเห็นผีแต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ในวันต่อมาเพื่อนที่ทำงานบอกว่าเห็นพี่พลคุยกับแม่บ้านสาวคนหนึ่งที่หลังโรงแรม แม่บ้านคนนั้นชื่อสวย เป็นคนแถวภาคอีสานใต้ ใบหน้าคมขำสวยในระดับหนึ่งเลยทีเดียว พี่ตาก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็คนทำงานด้วยกัน ปกติพี่พลก็ไม่เคยเจ้าชู้ คบกันมา10 ปีแต่งงานมา5 ปีก็ไม่เคยนอกใจไม่มีเหตุผลที่ต้องสงสัย ญาณทิพย์ของพี่ตามีความพิเศษอีกอย่างก็คือ เสียงกระซิบบอกอะไรบางอย่างเช่นอันตรายเหตุการณ์ล่วงหน้า ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ช่วงนี้ก็ได้ยินแต่มันซ่าเหมือนวิทยุไม่มีสัญญาณเลย ฟังไม่รู้เรื่อง แต่พี่ตาก็คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องดี ช่วงนี้พี่พลไม่กลับบ้านบ่อยมาก ไปรอที่ทำงานก็มีเรื่องทะเลาะกันจนเพื่อนทำงานรู้หมดว่าตอนนี้ทั้งสองมีปัญหา ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองตอนนี้พี่ตาก็พอรู้แล้วว่าพี่พลโดนเสน่ห์แน่ๆ เพราะใบหน้าที่มองคล้ำกลุ่มควนและกลิ่นสาบที่ได้กลิ่นนั้นมันชัดเจนแล้ว เธอไปหาพระที่วัดที่พี่แกไปบ่อยๆ พระที่นั่นบอกว่าที่พี่ตาเพิ่งจะเห็นทั้งที่เป็นคนมีจิตสัมผัสเพราะว่าของมันแรงมาก มันบังตาไว้ไม่ให้พวกมีวิชาด้วยรู้ พี่ไม่มีวิชา ยิ่งยากที่จะและรู้ แต่ตอนนี้เห็นว่า คน นั้นกำลังมาที่ กัน พี่คือเสี้ยนหนามของคนนั้น แต่ก็ยังรู้ว่า ญาณทิพย์ ตอนนี้จะแก้ไขก็ต้องรีบ แต่พระท่านก็ไม่รู้ว่าจะขัดกรรมได้ทันหรือไม่ ต้องพาพี่พลมาที่วัดให้เร็วที่สุด การพาพี่พลไปที่วัดครั้งนี้พี่ตาได้ชวนนกกับพี่ชัยไปเป็นเพื่อนด้วย ทั้งคู่เป็นผัวเมียกันและเป็นเพื่อนที่ทำงาน นั่นทำให้ทั้งคู่จึงรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่พล และรู้ว่าพี่ตาเห็นวิญญาณ พี่ตาและเพื่อนจึงต้องพาพี่พลมาหาหลวงลุงที่วัดให้ได้ แต่ไม่ทันได้คิดอะไรเมื่อถึงบ้าน พี่ตาก็ปวดท้องแทบจะตายลงตรงนั้น พี่ตาปวดท้องจนยืนไม่ไหว พออ้าปากร้องพี่ตาก็เห็นกลุ่มควันสีดำพุ่งเข้ามาหาแล้วเข้าไปในปากอย่างไม่ทันตั้งตัว พี่ตาล้มลง ท้องมันปวดแสบเหมือนไส้จะขาดให้ได้ สติของพี่ตากำลังจะหลุดลอย ก็พลันเห็นกลุ่มควันสีขาวรูปร่างคล้ายคนนับสิบยืนรอบเธอ มือนับสิบคู่ดันยื่นมาวางบนท้องพี่ตาแล้วกดลงไปที่ท้อง ก่อนที่กลุ่มควันสีดำนั้นจะพุ่งออกมาจากปากพี่ตา แกสะดุ้งตัวขึ้นแล้วอาเจียนลิ่มเลือดออกจากปาก ก่อนที่จะหมดสติไป พอตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นว่าแกนอนอยู่ที่โรงพยาบาล โดยมีเพื่อนทั้งสองคอยดูแลอยู่ พี่นกบอกว่าพอดีลืมของไว้ในรถพี่ตาจึงให้พี่ชัยพากลับไปเอา พอไปถึงก็เห็นพี่ตานอนสลบอยู่ที่หน้าบ้าน พี่ตาเล่าเรื่องให้พี่นกกับพี่ชัยฟัง พี่ตาบอกว่า จะต้องออกจากโรงพยาบาลตอนนี้เพราะมีเรื่องต้องทำด่วน เมื่อออกจากโรงพยาบาลทั้งสามก็รีบไปที่โรงแรมไปหาแม่บ้านที่ชื่อสวยเพื่อไปตามหาพี่พล เมื่อไปถึงพี่ตาก็พุ่งเข้าหาแม่บ้านคนนั้น แกต้องการเจอสามีเพราะพี่พลไม่กลับบ้านมา2 วันแล้ว สวยเอาแต่ร้องไห้ สวยบอกว่าสวยไม่รู้ แล้วสวยก็เล่าเรื่องให้ทั้งสามฟัง วันนั้นสวยไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานอยู่ต่างที่ เพื่อนก็พาเพื่อนเขามาด้วยเธอคนนั้นชื่อนาง นางเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับสวย นางสวยใช้ได้ทีเดียว และพวกเธอก็เห็นพวกพี่พล นางก็ดูสนใจพี่พลพอสมควร สวยก็บอกนางแล้วว่าพี่พลมีเมียแล้ว นางก็ไม่ได้พูดอะไรต่อแต่นางได้เอาแก้วเหล้าไปชวนพี่พลดื่ม แล้วคืนนั้นก็ผ่านไป วันถัดมาพี่พลมาบอกสวยว่าอยากเจอนาง สวยบอกว่าสวยไม่รู้ พี่พลดูน่ากลัวมากๆสวยรู้สึกว่าพี่พลผิดปกติแน่ๆสวยคิดว่าจะบอกพี่ตาแต่พี่ตาก็ไม่มาทำงานจนวันนี้ สวยบอกว่า วันนี้พี่พลนะมาทำงานนะ พี่ตาจึงรีบไปหาพี่พล แต่สิ่งที่พี่ตาเห็นก็คือ พี่พลนั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่พี่ตาชะงักไม่เข้าไปหา พี่นกถามว่าทำไมไม่เข้าไป พี่ตาก็บอกว่าทำใจไม่ได้ที่เห็นสามีอยู่กับผู้หญิงคนอื่น พี่นกก็บอกว่า ผู้หญิงที่ไหนก็เห็นมันนั่งอยู่คนเดียวนะ คำพูดของพี่นกทำให้พี่ตารู้ได้ทันทีว่าอะไรเป็นอะไร พี่ตาเดินออกมาโดยไม่เข้าไปหาพี่พล เพราะจะวางแผนพาพี่พลไปหาที่วัด รีบรถกลับไปสาย ใช้หบาท ที่พี่พลบุ ถึงของคนที่ตอนงานที่พลไว้ โดยพี่นกเป็นด้วย รีบมาทำงานไปให้พี่ชัยเฝ้าพลไว้ห่างๆสิ่งที่กำลังทำพี่ตาก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหม แต่ในจิตบอกว่าให้ทำแบบนี้ดู สักพักมีสายโทรศัพท์หาตาเป็นเสียงของเด็กวัดพูดว่า หลวงลุงบอกว่าจะทำอะไรก็รีบทำเพราะตอนนี้คนที่ทำของกำลังอ่อนแรง ผลบุญที่เราทำช่วยเราไว้จากคุณไสย วิญญาณที่เราช่วยส่วนหนึ่งเข้าไปอยู่ในภูมิที่ดี มีอำนาจที่ช่วยเราได้ แต่บุญกรรมของใครของมันเขาช่วยอีกคนไม่ได้ พอพี่ตามาถึงโรงแรมก็ใช้สายสิญจน์พันไปที่คอพี่พล พี่ตาได้ยินเสียงกรีดร้องของใครบางคน เสียงร้องที่ทรมาน ไม่นานพี่พลก็เป็นลมหมดสติไป พี่ชัยก็หิ้วปีกพี่พลขึ้นรถไป ทุกคนก็เดินทางไปที่วัด หลวงลุงบอกพี่ตาว่า อำนาจพุทธคุณและความสัมพันธ์ของใจที่อยู่ในตัวของโยมผู้ชายทำให้สายสิญจน์นี้มีอำนาจดุจอาวุธทิพย์ที่ทรงพลัง แต่ก็แค่ทำให้หลุดจากภวังค์เท่านั้น ของยังไม่ถูกถอน ต่อไปนี้ต้องอาศัยอำนาจพุทธานุภาพและบุญวาสนาของโยมทั้งสองแล้วให้ช่วยกัน หลวงลุงบอกว่าท่านเคยเป็นคนเล่นของแต่ก็เป็นคุณไสยขาว แต่พอรู้ว่าของดำที่อยู่ตัวนี้แรงมาก คนทำต้องการได้เขาจนไม่คิดว่าสิ่งที่ตามมามันคืออะไร ทำให้โยมทั้งสองเข้าใกล้กันไม่ได้ด้วยมนต์ดำ พรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่ขึ้น15 ค่ำ หลวงลุงจะทำพิธีให้ ในวันนั้นทางวัดจัดแจงให้พี่พลนอนในโบสถ์ โดยมีพี่ชัยอยู่เป็นเพื่อน หลวงลุงสั่งปิดประตูหน้าต่างเพื่อไม่ให้พี่พลหลบหนี เพราะเมื่อพี่พลรู้สึกตัวก็เรียกหาแต่คนชื่อนาง ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าคนชื่อนางเป็นต้นเหตุเรื่องทั้งหมด หลวงลุงได้ให้เด็กวัดทั้งสองคนเฝ้าหน้าประตูโบสถ์ไว้ เพื่อรอใครบางคนที่จะมาช่วยพี่ตาในครั้งนี้ หลวงลุงช่วยได้แค่นี้ส่วนคนที่จะมาช่วยนั้นเป็นพี่ชายของหลวงลุง ซึ่งหลวงลุงได้ติดต่อไปหาแล้วและเขากำลังรีบมา อรุณรุ่งมาเยือนวันทำพิธีก็มาถึง มีชีประขาวท่านหนึ่งก้าวลงจากรถกระบะสี่ประตู แล้วเดินเข้ามาในศาลาการประเรียนที่ตอนนี้ได้เสร็จสิ้นจากการทำกิจวัตรประจำวันของวัดป่าแห่งนี้แล้ว ขณะในศาลามีพี่ตาพี่นกพี่ชัยและสวยที่ติดตามมาด้วยเพราะความกลัว พี่ตายังเห็นกลุ่มควันลอยตามสวยมาตลอด ชีปะขาวได้นั่งลงกราบหลวงลุงแล้วหันมาทางพี่ตาและสวย ก่อนที่จะเอ่ยคำออกไปว่า แม่หนูนี่หมายถึงพี่ตา แม่หนูนี่มีทิพยานวิเศษได้มาจากบุญเก่า อีกทั้งแก่กล้าจากบุญใหม่ มันผู้นั้นอยากจะฆ่าให้ตายก็ไม่ตาย รอดมาได้ด้วยบารมีและวิญญาณที่ดีเหล่านั้น แต่แม่หนูอีกคนถ้าช้ากว่านี้ได้ไปปรโลกแน่นอน เขาจะปิดปากไม่ให้พูดอีก สิ้นคำพูดของชีปะขาวสวยก็ร้องไห้โฮออกมาทันที ชีปะขาวพูดต่อว่าพ่อจะทำพิธีไล่ของพวกนี้ แต่มันจะต้องมีค่าครูสักหน่อยนะ พี่ชัยได้ยินดังนั้นก็เริ่มโวยวายตามประสาคนใจร้อน พี่นกจึงร้องห้ามชีปะขาวจึงพูดขึ้นมาว่า แค่สลึงเดียวพวกเอ็งไม่มีกันเลยหรือไง พี่ชัยถึงกับชะงักแล้วกล่าวขอโทษชีปะขาวและหลวงลุงที่ทำกิริยาไม่สุภาพใส่ พิธีเริ่มขึ้นตอนนี้พี่พลรับไม่ได้สติพิธีนี้ทำกันที่ศาลาการประเรียนแห่งนี้นี่เอง ชีปะขาวใช้สายสิญจน์ทำเป็นมงคลคล้ายเวลาแต่งงานรัดหัวพี่พลกับพี่ตาไว้ก่อนจะพูดว่า ของต่ำนี้แรงนักมันเอาประจำเดือนให้กินทั้งผูกจิตให้หลงไหลมัวเมา ด้วยเหงื่อใต้ขาหนีบ เคยได้ยินวิชาหงร่อนไหมหลายขนานเฉียวนะเนี่ย ชีปะขาวทำพิธีต่อขณะที่ท่านสวดคาถาพี่ตาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าศาลา แต่ผู้หญิงอื่นไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนั้น เสียงของผู้หญิงคนนั้นดังก้อง มึงเห็นกูสินะ มึงคงมีตาจิตวิเศษ มิน่าคุณไสยของกูจึงทำอะไรมึงไม่ได้ นางเมียหลวง เสียงนั้นก้องประสาทก่อนที่ชีปะขาวจะพูดว่า เอ็งมาแล้วหรือนางแม่มด ทุกคนจึงมองตามไป สวยสะดุ้งสุดตัวแล้วบอกว่า นางใช่นางจริงๆด้วย ก่อนที่นางจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว นางสวย คนต่อไปก็คือมึงอยู่ดีไม่ว่าดีเป็นคนดีมากก็เตรียมตัวตายได้เลย ชีปะขาวนำขันน้ำมนต์มาแล้วตักกรอกปากพี่พลจนนางกรีดร้องไฟลุกขึ้นตามตัว พี่ตาเห็นอะไรบางอย่าง วิญญาณที่พยายามจะยึดติดกับร่างพี่พลแต่ไม่ทันไรวิญญาณนั้นก็ถูกแสงสีทองมัดแล้วดึงออกไปแตกสลายไปกับตา สิ่งนี้คงมีแต่หลวงลุงชีปะขาวและพี่ตาเท่านั้นที่เห็น นางร้องอย่างเจ็บปวดถึงนางจะเก่งกาจ แต่กลับผู้ที่มีวิชาชั้นครูนางก็แค่เด็กอนุบาล กลุ่มควันสีดำล่องลอยพันร่างกันโปร่งแสงของนาง แล้วดึงกระชากหายไปในอากาศหมุนวนราวกับบังน้ำวน ทุกอย่างสงบลง ชีปะขาวแนะนำให้พี่ตาพาพี่พลกลับบ้านไปหาพ่อแม่ แล้วนำน้ำล้างเท้าของทั้งสองให้พี่พลดื่มเพื่อล้างของให้สิ้นอย่าให้เหลือซาก หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติสวยบอกว่านางตายแล้ว เพื่อนเข้าไปเห็นนางอาเจียนเป็นเลือดนอนตายจมกองเลือดในห้องพักของเธอนั่นแหละ และยังเห็นพวกโต๊ะบูชาอะไรไม่รู้น่ากลัวเต็มไปหมด พี่ตายังคงเห็นผีดังเดิม แค่ตอนนี้พี่พลรู้แล้วว่าทำไมพี่ตาจึงทำบุญบ่อยๆพี่พลก็เริ่มเข้าวัดทำบุญถือศีล และเลิกเหล้าถาวร ตอนนี้พี่ตามีลูกสาวน่ารักเพิ่งเริ่มตาดูโลกไม่นาน ชีวิตของคนเห็นผีก็คงดำเนินไปอย่างดีเยี่ยมด้วยแรงบุญที่ช่วยกันสร้าง เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ด้วยนะครับ